ตอนที่สามหลี่ตันเปิดอาณาเขตป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็ดึงความเกลียดชังไว้ healer ทุ่มเลือดให้กับหลี่ตันหมดเลย เป็นกำลังสนับสนุนการป้องกันของเขาด้วย เซียนหยวนใช้แสงศักดิ์สิทธิ์อีกแรง ซับเพิ่ม buff ให้กับสันกับเจ้าหมิง เราต้องการ damage ที่แรงที่สุด ที่นี่อยู่ห่างจากสุสานผู้พิชิตมังกรไม่ไกลแล้ว ขอแค่ได้ หะหัวหน้า หะหาง หอบหมอบลง เฮ้อไม่ยอมให้มีเวลาเตรียมตัวกันหรอกนะ หือ ทักษะงั้นเหรอ ทำไมมันถึงโจมตีก่อนได้วะ ใครยังไม่ตายเข้ามาอยู่ในอาณาเขตของสันเร็วเขา อาณาเขตแสงศักดิ์สิทธิ์สามสัน สร้างอาณาเขตป้องกันสำหรับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมเป็นเวลาต่อเนื่องสามนาที ต้องพึ่งพานายแล้วพวก มังกรดำใช้หางได้แค่ครั้งเดียว ที่เหลือโจมตีเป็นวงกว้าง เกาะกลุ่มรวมกันแบบนี้ลดความเสียหายที่ดีที่สุด ทนไว้หน่อยนะพรแห่งเทพศักดิ์สิทธิ์เพิ่มผลลัพธ์ทักษะแสงศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเองและเพื่อนร่วมทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลบทันกันเยอะแฮะ คนที่ยังไม่ตายโจมตีกลับเลย เพิ่ม buff ทั้งหมดให้กับสันและหัวหน้า เตรียมโจมตี ความรุนแรงธาตุ ดวงตาอินทรีนักรบกระหายเลือด ว่องไวขีดสุด นี่สินะกิลระดับ A บวก เพิ่งจะโดนฟาดหนักๆไป เสี้ยววินาทีต่อมาก็เตรียมโจมตีกลับแล้ว ไอ้เราก็ตัวใหญ่ซะด้วย จะหลบก็คงไม่ทัน เตรียมสายทักษะโหดๆกันทั้งนั้น เพื่อความปลอดภัย ตั้งรับก่อนก็น่าจะดีที่สุด ตอนนี้แหละ คลื่นสายฟ้าแลบ สายฟ้าทำลายล้าง ลูกดอกพายุธาตุสายฟ้ากินมังกร ลูกดอกเฮอริเคน เตรียมโจมตีละลอกที่สองอย่างน้อย ต้องลดเลือดของมันให้ได้สักห้าเปอร์เซ็นต์ หาอะไรวะนั้น ระดับเก้าเก้าบอส ปีกแห่งเพลิงทมิฬมังกรดำแอร์ทอระยะตัวอ่อนค่าพลังชีวิต สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น การโจมตีที่รุนแรงที่สุดของพวกเราสร้างความเสียหายได้แค่หมื่นเดียวเองอย่างนั้นเหรอ ใช่สินะ เจ้าพวกนี้ที่ไม่มีอุปกรณ์เสริมก็ไม่มีแม้แต่ปัญญาจะทำลายการป้องกันของเราด้วยซ้ำ หัวหน้ามันมีพรสวรรค์ลดความเสียหายของมังกรยักษ์ พวกเราโจมตีไปก็แทบไม่มีผล แม่งเอ้ย ทนไปก่อนโจมตีต่อไป เลือดของมันยังลดไม่ถึงสามส่วนสี่ ไม่มีทางที่จะใส่ทักษะได้หรอกค่อยๆต่อเลือดมันออกไป น่ารำคาญจัง เหมือนโดนฝูงยุงจิ้มแล้ววิ่งหนี แถมทั้งที่เห็นว่าการโจมตีไม่เป็นผลก็ยังจะทำต่อไป ดื้อด้านกันโคตรๆเอาเหอะ ให้แค่นี้แหละ มังกรคำราม จบ ดูเหมือนว่าต่อให้เป็นกิลระดับ เอ ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันอยู่ดี ถ้าทำไมมันถึงปลดปล่อยทักษะเอาตอนนี้ จัดระเบียบตั้งแถวเร็ว หลังปล่อยทักษะบอสมันจะนิ่งไปสักพัก ต้องรีบโจมตี สร้าง damage ไอ้แม่ย้อย ไอ้มังกรปีศาจนี้ ทั้งที่เพิ่งปล่อยทักษะออกมา ทำไมถึงไม่ นิ่งค้างสักนิดเลยล่ะ ลมหายใจแห่งเพลิงทมิฬ ไอ้ลูกตุดหมึกเอ๋ย สันกับแก ไม่จบกันแค่นี้แน่ ระบบผู้บุกรุกถูกกำจัดทั้งหมดแล้ว ขอแสดงความยินดี กำลังถ่ายโอนค่าประสบการณ์ หือ ไอ้ที่หลั่งไหลเข้ามานี่มันค่าประสบการณ์เหรอ จบแล้วเหรอ ติง คุณสังหารระดับ เก้าสิบเก้า ผู้ใช้สายฟ้าทำลายล้างเลยสารได้รับค่าประสบการณ์ ติง คุณสังหารระดับ เก้าสิบห้า มือธนูพายุค้างเจ้าหมิงได้รับค่าประสบการณ์ คุณสังหาร เก้าสิบสี่ อัศวินบำบัดศักดิ์สิทธิ์เสียนหยวนได้รับค่าประสบการณ์ คุณสังหารระดับ เก้าสิบสาม นักรบโล่แสงศักดิ์สิทธิ์หลี่ตันได้รับค่าประสบการณ์ ติง คุณสังหารระดับ แปดสิบสอง สังหารสังหารและก็สังหาร ฮ่าฮ่าฮ่าเด้งไม่หยุดเลยโว้ย ระเบิดรัวๆอย่างกับผู้ ได้รับค่าประสบการณ์ทั้งหมด เก้าแสนเก้าหมื่น เลื่อนระดับเป็นเลเวล ยี่สิบ ถึงขีดจำกัดระดับก่อน turn ที่หนึ่ง เนื่องจากประสบการณ์ล้นเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประสบการณ์ที่เหลือขณะนี้ก็คือ สี่แสนสามหมื่น กรุณา turn อาชีพอย่างเร่งด่วน หน้าต่างแสดงประวัติ ซื่อซูหยางอาชีพนักรบ turn ที่ศูนย์ระดับ ยี่สิบ ประสบการณ์ล้น สี่แสนสามหมื่น คุณสมบัติ พลัง สิบสอง ความว่องไว สิบ จิตวิญญาณ สิบ แต้มคุณสมบัติรอการจัดสรร สองร้อย มีค่าประสบการณ์ล้นด้วยอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ยังเลื่อนระดับต่อไปได้อีกอดี บางทีเราอาจจะแตะ turn ที่สองระดับ สี่สิบ ได้ในวันนี้เลยก็ได้ เป็นบอสมันแจ่มอย่างนี้นี่เอง เหอ item drop อย่างนั้นเหรอ กิลระดับสูงอย่างสปิริตฮันต้องมีของดีๆแน่ๆ จะมีพวก item ขั้นทองหายากไหมนะ เชดนั่นมัน อาวุธขั้นเพชร เสียงเรียกแห่งพายุคันธนูยาว เครื่องประดับขั้นเพชร เสียงเรียกแห่งผู้ล้มซอย อุปกรณ์ป้องกันขั้นเพชร รองเท้า ล่องเมฆ รองเท้า อาวุธขั้นแพลตินัม สินส่วนพิธีกรรมไม้คาถา อาวุธขั้นแพลตินัม ดาบเปลวเพลิง ดาบ แม่เจ้าโวย ไอเทมขั้นเพชร ตั้งสามชิ้นแน่ มีขั้นแพลตินัมด้วย ถ้าจำไม่ผิด คันธนูยาวนี้เป็นอาวุธหลักของเจ้าหมิง คนที่เป็นรองหัวหน้ากิว ฮ่าฮ่ากางเลือดกันเลยสิคราวนี้ ถึงนักรบจะไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเอาไปขายก็น่าจะไม่ได้ต่ำๆกว่าร้อยล้านเลยนะ รวยๆแน่ๆเลยงานนี้ น้ำยาคล่องตัวระดับต้น น้ำยาพลังระดับกลาง ม้วนตำราทักษะ ม่านป้องกัน แจ๋วๆทั้งนั้น โห อันนี้ สินส่วนอัญมณีไร้ขอบเขต อุปกรณ์พิเศษ เมื่อฝังไว้กับอุปกรณ์ ระดับขีดจำกัดในการใช้งานจะถูกยกเลิก อุปกรณ์ระดับสูงที่สุดที่ใช้ได้ แพลตินัม สุดยอดเลย ถ้ามีของแบบนี้อยู่ ต่อให้เป็นลูกเต๋าเลเวลหนึ่งก็ใช้อุปกรณ์ขั้นแพลตินัมของเลเวลหกสิบเอ็ดได้นะสิ อาวุธขั้นแพลตินัม ดาบเปลวเพลิง อาวุธที่เป็นของยักษ์สาแห่งเปลวเพลิง ด้วยความคมทรงพลัง ฟาดฟันศัตรูมานับไม่ถ้วน เปลวไฟเล่าร้อน ดังลาวา พร้อมกับกลืนกินสิ่งมีชีวิตที่อยู่เบื้องหน้าทุกขณะ ระดับที่กำหนด เจ็ดสิบเก้า พลังบวก สามร้อยยี่สิบ จิตวิญญาณบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ในบรรดาอาวุธขั้นแพลตินัมทั้งหมด ดาบเล่มนี้เหมาะกับอาชีพนักรบของเราที่สุดแล้ว แค่ต้องใช้อัญมณีไร้ขอบเขต เสริมเข้าไปเท่านั้น ระดับ ยี่สิบ ก็ใช้อุปกรณ์ขั้นแพลตินัมได้ ภารกิจของระบบนี่มันพรจากสวรรค์สัสๆคุณสมบัติพิเศษ เสริมเวทเปลวเพลิง ใช้มานะเพื่อรับการเสริมคุณสมบัติ เมื่อโจมตีจะสร้างความเสียหายจากไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณสมบัติพลัง เศษเสี้ยววิญญาณยักษ์สาแห่งเปลวเพลิง ใช้มานะทั้งหมดเพื่ออัญเชิญ ยักษ์แห่งเปลวเพลิงเป็นเวลาต่อเนื่อง สิบ นาที เวลาคูลดาวน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติง เวลาแทนงานครั้งนี้จบลงแล้ว นับถอยหลัง ห้า นาที ดันเจี้ยนจะถูกรีเซ็ต คุณสามารถเลือกกลับได้ทันที เพื่อยืนยันกดซ้าย เออเออ ไม่ต้องเร่งหรอก อยากกลับไปเทิร์นอาชีพแล้วเหมือนกันนั่นแหละนะ พามาส่งถึงที่บ้านเลยอย่างนั้นเหรอ นึกว่าจะให้กลับจุดเดิมที่เจอกัน ระบบนี่ใจดีแฮะ ซื่อซูหยาง อาชีพนักรบเทิร์นสู่ระดับ ยี่สิบ คุณสมบัติพลัง สิบสอง ความว่องไว สิบ จิตวิญญาณ สิบ คุณสมบัติรอการจัดสรร สองร้อย ฮ่าฮ่า ระดับ ยี่สิบ แล้วจริงๆ ไม่ใช่แค่ฝันไป เจ๋งเป้ง เพิ่มพลัง หนึ่งร้อย จิตวิญญาณ ห้าสิบ ละกัน ถึงนักรบทั่วไปจะไม่ต้องการจิตวิญญาณมากมาย แต่เราก็มีระบบติดตัว ไม่ใช่นักรบทั่วไปซะหน่อย จะทำตัวเหมือนคนธรรมดาไม่ได้หรอก ม้วนตำราที่ได้มาก่อนหน้านี้ก็ตั้งค่าจิตวิญญาณขั้นต่ำเอาไว้ด้วย มันต้องมี ย้ายแต้มปุ๊บ พลังระเบิดปั๊บเลย คงเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยๆเพิ่มแต้มไปตามระดับเหมือนกับคนปกติสินะ เออต่อไปก็ต้องระวังมากกว่านี้หน่อย เฮ้อดึกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยไป turn อาชีพวันนี้คงไม่ทันพักผ่อนก่อนแล้วกันพรุ่งนี้เช้า ค่อยไปรับภารกิจ turn อาชีพให้จบๆไป ตัดภาพมาสำนักงานกิลสปิริตฮันฮะหัวหน้าทำไมถึงกลับมาเร็วนักล่ะคะสำเร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวนะระดับของหัวหน้าทำไมถึงได้หรือว่า ล้มเหลวงั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงเราได้กลยุทธ์มาจากศาลาพออเวเดนแล้วไม่ใช่เหรอเลยสารระดับเก้าสิบ อย่าพูดถึงพวกมันเลยไอ้พวกลูกหมาเลี้ยงกล้าดียังไงมาหลอกสันกลยุทธ์โจมตีสี่แปดบ้าอะไรของมันสันยอมเอาแหวนซูเมรุเข้าแลกซะด้วยซ้ำแต่มันก็เห็นพวกเราเป็นแค่ลิงหลอกง่าย หือรองหัวหน้าเจ้าเขาเป็นอะไรไปเจ้าหมิงระดับแปดสิบหกอาวุธหลักขั้นเพชรหลุดมือแถมยังโดน damage มาหนักด้วยน่าจะสลบไปอีกนาน ไม่นะรองเท้าของสันรองเท้าขั้นเพชรของสันบัดซบเอ๋ย ศาลาพรเวเดนเป็นถึงกิลระดับเอสกล้าขายกลยุทธ์ปลอมๆสันจะตามไปเอาคำตอบกับพวกมันเดี๋ยวนี้ถ้าเด็ดหัวไอ้มังกรเหี้ยใน dungeon นั้นมาไม่ได้ สันไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่